สวัสดีครับ โทมัสครับ วันนี้โทมัสในงาน ANIMONIUM สองพันยี่สิบหก Press Conference ครับ
มาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ทาง DEX แล้วก็ NIPPONHAKU ได้อ่าให้เกียรติชวนผมมาในงานนี้ครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอะผมเป็นคนที่ชอบแบบดูในเรื่องของอนิเมะหรือว่าแบบ culture ของญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ ซึ่งแบบดูมาตั้งแต่เด็กแล้วตอนนี้ก็ยังดูอยู่ครับผมก็รู้สึก enjoy มากๆ แล้วก็แบบเฮ้ยได้อัปเดตข่าวสารอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบเหมือนกับว่างานนี้คือแบบคือเขาจัดเต็มแบบให้ดูทุกอย่างแล้วก็เสิร์ฟทุกอย่างกับที่แฟนอ่า Japanese culture ครับ
มีอนิเมะตัวไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ตอนตอนนี้ที่เราแบบสนใจมาก
สนใจมากๆเหรอครับเอ่อถ้าสนใจมากๆก็เอาเป็นที่ตอนนี้กำลังดูอยู่แล้วกันครับผม ชื่อ Secret of the Silent Witch ครับ เป็นเกี่ยวกับแบบแม่มดอย่างนี้ แล้วก็แบบไปเรียนอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าชอบดีครับผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าแบบเราลองเอาพล็อตจากแบบอนิเมะหรือว่าอะไรที่มันแบบ interesting ที่แบบเอ้ย industry ของเราไม่เคยทำมาก่อน ก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบอุ้ยดูน่ารักดูฟิน
ๆเสน่ห์สำหรับเราอนิเมะคืออะไร
เสน่ห์เหรอครับเสน่ห์คือเนื้อเรื่องและความรายละเอียดแล้วกันครับผมความใส่ใจ แต่ละตัวละครรู้สึกว่าตัวละครคือมีความ unique มาก แล้วก็เอ่อเนื้อเรื่องก็จะพาตัวละครไปในทางของแต่ละอย่าง development ของตัวละครแล้วก็ development ของเรื่องด้วยครับรู้สึกว่าแบบเออการปูเรื่องการแบบทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันลึกซึ้งหรือว่าเอ่อซีนซีนไหนที่แบบเฮ้ยมันทำให้เรา touch ใจก็แบบมีเยอะอยู่ครับผม
พอได้มามีงานอนิเมะแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ยสายอนิเมะอย่างเราเป็นยังไงบ้าง
ครับก็คือดีใจมากๆเลยครับผมที่แบบอุ้ยอ่าได้เห็นว่าเอ่อ culture ของญี่ปุ่นนั้นได้แบบมีการเขาเรียกว่าอะไรมีแบบมีการ
เผยแพร่
เผยแพร่ใช่ครับแบบมีการมองเห็นมากขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบมันมันรู้สึกดี
อ่ะอ่ะให้พี่โทฝากงานนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากงาน ANIMONIUM สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ หก ถึงวันที่ แปด เดือน สอง นี้เอ้ยเดือน สอง ปีหน้านะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
อัปเดตกันนิดนึงล่าสุดเลยเพิ่งกลับมาจาก fan meet เป็นยังไงบ้าง
เราเพิ่งกลับมาจาก fan meet ที่อ่าเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คืออากาศหนาวมากเลยครับ enjoy มากๆเลยเพราะว่าคือแบบตอนกลางวันอ่ะก็จะประมาณแบบอุ้ยสิบห้าอย่างนี้อากาศกำลังดีแต่ตอนกลางคืนนี่คือแบบเป็นตัวเดียวเลขตัวเดียวเลย หนาวมาก แบบคือผมใส่ Heattech แล้ว แล้วก็ใส่แบบเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่ง
อืม
ยังเอาไม่อยู่เลยแบบมันหนาวไปถึงแบบรถตู้เลยอะครับผม
แต่อเมริกันมวยแบบเราทำไมทนหนาวไม่ได้ล่ะ
อ๋อผมเป็นคนขี้หนาวครับผมเป็นคนขี้หนาวแล้วกล้องก็บอกว่าหนาวเหมือนกันแล้วก็แบบอุ้ยหนาวดุยเลยอย่างนี้เลย
เป็นครั้งแรกเลยที่หนาวแบบที่ไอ้นี่เลย
ก็ ใช่ใช่ครับผมก็แบบเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากเพราะส่วนตัวผมอะผมชอบอากาศหนาว
อืม
แล้วก็ก็ชอบเหมือนกันด้วยครับผมก็ตอนฟรีเนี่ยก็แบบไปเดินเล่นอย่างนี้อากาศเย็นดีก็ชอบมากๆเลยครับแล้วก็กินอร่อยอร่อย
บรรยากาศที่เซี่ยงไฮ้เป็นยังไงบ้าง
ครับบรรยากาศก็คืออุ้ยพี่แฟนคือแบบน่ารักมากๆเลยครับ คือยังไงดีแบบเขามี energy แบบของเขาอ่ะ
อืม
แบบน่ารักดีครับแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็แบบได้มาร่วมแบบ ทำ fansign กับพวกเราก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยครับที่เอ่อมีพี่ๆแบบจากเอ่อประเทศจีนแล้วก็แบบจากหลายหลายๆประเทศแบบบินมานี่เพื่อแบบมาเจอพวกเราก็ดีใจมากๆแล้วก็แบบไว้หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับในอนาคต
อันนี้เรียกว่าเป็น fan meet สุดท้ายของปีนี้หรือเปล่า
โอ้อันนี้คือเดี๋ยวต้องฝากติดตามด้วยนะครับผม
ยังยังยังพูดไม่ได้
ใช่พูดไม่ได้ครับ ยังพูดไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เอา พูดถึงความรู้สึกที่ได้ไปวิ่งคบเพลิงซีเกมหน่อย
อ๋อผมเพิ่งครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือ เริ่มตรงไหนดีโอเคคือเริ่มก่อนเลยครับก็คือว่าเขาบอกว่าอุ้ยแบบน้องวิ่งไหวหรือเปล่าหนึ่งกิโลถึงสองกิโล
อืม
ส่วนตัวผมแล้วผมบอกว่าหนึ่งกิโลได้แต่สองกิโลอาจจะไกลไปหน่อย
อ่า อ่า
ครับพี่นักกันก็บอกว่าแบบโอ้แบบมันวิ่งตรงนี้ถึงตรงนี้
อ่า
แล้วผมก็ไปวัดดูแล้วจริงๆแล้วมันห้าร้อยเมตรพี่นักกันก็บอกว่าไม่จริงๆแล้วมันหนึ่งกิโล
อ่า อ่า
ผมก็เลยแบบโอเคงั้นหนึ่งกิโลก็หนึ่งกิโลก็ได้ผมก็เลยแบบไปซ้อมวิ่งครับ
อ่า อืม
ซ้อมวิ่งครั้งแรกคือ สุดยอด
อันนี้อันนี้แค่หนึ่งกิโล
จุกเลย แบบไปซ้อมเฉยๆครับซ้อมแบบวิ่งบนลู่วิ่งครับ
อ่า
เหนื่อยเลยคือไม่ถึงหนึ่งกิโล
ไม่ถึงหนึ่งกิโลด้วย
ด้วย
อ่า
ห้าร้อยเมตรก็ไม่ไหวแล้วครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าแบบก็ซ้อมๆมาบ่อยๆอย่างนี้ก็เลยแบบอุ้ย ก็ดีดีขึ้นนะครับแล้วแบบจนมาถึงในวันของเพลิงก็สนุกดีแล้วก็อีกอย่างหนึงคือตัวเพลิงเอง พี่เชื่อไหมว่าตัวนั้นนะ
อ่า
แอบหนักอยู่ ประมาณแบบสองห้ากิโลได้ประมาณนี้เลยเพราะแบบข้างในมันมีถังแก๊สแล้วก็แบบมีแบบมีไฟอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็แบบทำมาจากเหล็ก
อ่า อืม
ก็คือต้องถือสลับมือไป
อ่า
พี่เขาบอกว่าผมถือฝั่งนี้พี่เขาบอกอ๋อน้องแบบสลับฝั่งได้ไหมเพราะว่าแบบมันบังแสง
เออ อ่า
ผมก็เลยสลับไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
เมื่อย <laughs> กลับไปไหม
เออ
ครับผม
บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศคือแบบอุ้ยมีพี่ๆแฟนๆมาวิ่งตามด้วยมาแบบมา
เออ
วิ่งตามผมเยอะเลยครับก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายในยามเช้าแล้วกัน
อืม
ก่อนที่จะไปแบบงานอื่นครับก็ดีใจมากๆที่แบบพี่ๆได้มาติดตามแล้วก็มาวิ่งตามผมครับ ดีใจมากๆ
แล้วในวัน ที่มีเปิด จะได้เห็นพี่โทไปในงานไหมคะ
พิธีเปิดเหรอครับ
ที่เกิดเหตุ
พิธีเปิดคือ บอกเลยว่า ได
ได้้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แน่นอน บอกเลยว่ามีอะไรพิเศษพิเศษให้ดูแน่นอนเลยครับ
อ่า แสดงว่า มีเซอร์ไพรส์กับพี่โท
มีเซอร์ไพรส์จากกลุ่ม
กลุ่มกลุ่ม Friends of ซี เกม
ใช่ครับจากกลุ่ม Friends of ซี เค ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า แสดงว่ามีแน่ๆจะให้ติดตามดู
ใช่แล้วครับผมบอกเลยว่าพี่ทุกคนกรี๊ดแน่นอน
อ่ะ
รอเลยนะครับ
พูดถึงโปรเจกต์ต่อไปบ้างมีอะไรอัปเดตที่พอจะเล่าได้ให้แฟนๆได้แบบติดตามบ้าง
ครับผม ก็เอ่อเอาเป็นเรื่องของ Magic Lover ก่อนเลยละกันเพราะว่าแบบเร็วๆนี้ ก็คือ Magic Lover นะครับก็คือแบบอยากให้ ตอนนี้ก็อยู่ในแบบ เอ่อกระบวนการ ในการแบบเอ่อ production หรือว่าอะไรก็ว่าไปครับผมก็คือแบบกำลังคุยกันอยู่แบบกำลังแบบอันนี้คุยบทอย่างนู้นอย่างนี้อยู่
อ่า เวิร์กชงเวิร์กช็อปอะไรแบบนี้
อุ้ยอันนี้ขอเป็นความลับแล้วกันครับ
เออ
ใช่แต่ว่าแบบคือเราติดตามไปเลยครับ Magic Lover เป็นผมเชื่อเลยว่ากองเนี้ยสนุกมากๆเพราะว่ามีพี่เก่งกับปิงโทมัสก้อง แล้วก็มีจิมมี่โอมด้วยซึ่งแบบเอ่อสามคู่นี้แบบ คอนเทนต์สุดๆอารมณ์สุดๆแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเราได้ใช้ ชีวิตแล้วก็แบบใช้ทำงานใช้เวลาทำงานมาร่วมกันค่อนข้างเยอะครับผมแบบเอ่อแล้วก็มีแบบ จิมมี่โอมพี่เก่งกับปิงที่แบบน่ารักมากๆตลกมากๆแบบเล่นอะไรไปก็เล่นตามด้วยครับก็รอติดตามดูนะครับเพราะว่าเอ่อ Magic Lover เนี่ยสนุกแน่นอนทั้งแบบหน้ากล้องและหลังกล้องด้วยครับ
อ่า โอ้ก็รวมดาวคอนเทนต์ไว้เลยสำหรับเรื่องสำหรับเรื่องนี้ก็คือรวมดาวคอนเทนต์มาเลยแบบแน่นๆตึง
ใช่แล้วครับผมโหคือตัวตึงของประเทศไทยก็ว่าได้เลยครับเพราะว่ามี น้องก้องคนหนึ่งแล้วดาว TikTok คอนเทนต์ตลอดเลยครับอยากให้น้องก้องว่างนะพอน้องก้องจะทำคอนเทนต์ อย่างเช่นงานรับรางวัลตอนก่อน คือน้องก้องไม่นอนเลยเหรอ
ๆใช่
น้องก้องไม่เหนื่อยเลยเหรอน้องก้องคอนเทนต์ไปประมาณสิบคลิปได้แล้ว
อ่า
แอคตัวเองและแอคคนอื่นยี่สิบคลิปได้แล้วครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้น้องก้องแบบลง
ยิ่งของน้ำปิงเข้าไปด้วย
ก็ ใช่แล้วบวกน้ำปิงขึ้นไปอีกนะครับเป็นแบบถือว่า
อ่า
เป็น God God of content เลยก็ได้ครับ น้ำปิงนี่คือเก่งมากคอนเทนต์เก่งมากคิดคอนเทนต์เก่งมากทำคอนเทนต์เก่งมากครับ
อ่า
ส่วนพี่เก่งนะครับ God เหมือนกัน God of ความหล่อครับผม
อ่า
ใช่ โอ้คืออันนี้คู่นี้คือ God มากเพราะว่า ไม่จริงๆจิมมี่โอมคือทำคอนเทนต์เก่งมากเลยนะ
อ่า
แบบคอนเทนต์แบบใน TikTok อย่างนี้คอนเทนต์ในแบบ X อย่างนี้คือแบบทำเก่งมากๆเลยครับแบบอุ้ยต้องถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะครับต้องไปติดตามดูเองเพราะว่าคอนเทนต์เขาแบบดีจริงๆน่าสนใจ God เลยแหละ ครับ
แล้วเราล่ะเราทางด้านไหน
ผมเหรอครับผมเป็นคนธรรมดาครับผมที่ชอบทำคอนเทนต์ครับ
จะได้
ครับฝากติดตามทุกโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ ฝากฝากแอคเล็กๆของผมด้วยนะครับ tthomastc ครับผม
เนี่ย ชมได้ว่าคอนเทนต์อะไรจะมาเสิร์ฟ
อะไรครับ
จะมีคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟ
จะมีคอนเทนต์อะไรมาเสริมครับก็ต้องรอติดตามเลยครับผมบอกเลยว่ากอง
แฟนๆ
Magic Lover เราไม่ได้อยู่นิ่งแน่นอน
อ่า
เพราะว่าแบบเราจะแบ่ง เป็นอุ้ย จะแบ่งเท่ากันครับรู้สึกไหม เก่งน้ำปิงโทมัสก้องถ้าว่าพี่เก่งน้ำปิงเข้าเข้ากองอยู่ก็จะมีโทมัสก้องและจิมมี่โอที่ว่าง
อ่า
ก็จะ คอนเทนต์ไปเลย ใช่
รวมความบันเทิง
ใช่ครับถ้าเกิดว่า เอ่อ เก่งน้ำปิงจิมมี่โอและน้ำก้องอยู่ในซีนแต่ผมว่า ผมจะทำคอนเทนต์เหมือนกันครับ
จะมีเวลาได้หลับได้นอนกันเนาะ
ไม่หลับไม่นอนครับผมเพราะว่าเรื่องเรื่องงานเป็นเรื่องจริงจังครับ
เรื่องงานเราจริงจังเรื่องเล่นเราจริงจังกว่า
เรื่องเล่นเราเล่นครับ
อ่ะนอกจากมือแล้วอะไรอีก
ครับก็มี Unknown Lover ครับผมก็อ่าตอนนี้ก็แบบกำลังอยู่ในช่วงแบบอ่า พูดไงดีแบบเป็นการ finalize บทแล้วกันนะครับแล้วก็แบบเฮ้ยจะทำ production ยังไงดีครับก็อยากให้แบบพี่ทุกคนแบบติดตามเลยครับผมก็อย่างที่น้องก้องบอกเลยครับว่าเอ่อแบบน้องก้องแบบอยากแสดงหลังจากที่น้องก้องแบบเรียนเสร็จครับก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะถ่ายทำปีหน้าก็ได้ครับก็ตอนติดตามด้วยครับ Unknown Lover ก็คือว่าแบบโทมัสก้องก็คือ ก็ทำการบ้านค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็แบบเฮ้ยผมส่วนตัวผมก็คือแบบตอนนี้กำลังจะบิวบิวหุ่นบิวกล้ามอยู่ครับผมให้แบบเออเป็นพี่อันวาที่มี sex appeal สูงแบบที่เคยบอกไป แล้วก็ เออมีในเรื่องของแบบการใช้สายตา แล้วก็แบบน่าจะเป็นการส่ง inner ที่แบบเฮ้ยมีแบบความดุดันมีความแรงขึ้นหรือว่าแบบส่ง เอ่อ emotion ให้ได้มากขึ้นครับ
จะมีความโตขึ้นจาก
ใช่
อินฟ้า
ใช่ใช่ครับผมก็กำลังแบบพยายามเรื่องนั้นอยู่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะพูดถึงแผนสิ้นปีมาดีกว่าว่า มีแผนเตรียมจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ของปีใหม่เหรอครับ
ใช่
ปีใหม่ก็คือแบบ ก็น้องก้องก็จะไปแบบกับครอบครัวอย่างนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนครับก็อาจจะไปกับครอบครัว
ครอบครัวน้องก้อง
น้องก้องล้อเล่นครับ แต่ก็อันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็คงแบบก็หาเวลาว่างแบบไปพักผ่อนแหละครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ยังไงดีแบบชอบชอบชอบนอนชอบพักผ่อนอาจจะแบบ sleep ข้ามปีเลยก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับก็ ยังไงก็ตามนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน
แล้วน้องก้องไม่ได้แบบชวนแบบพี่โทไปชวนไปเที่ยวอะไรแบบนี้เลยเหรอ
ไม่มีครับ
ไปบ้านใหญ่
ไม่มี
ต้องไป เออ
ใช่แล้วก็ไปกับครอบครัวใหญ่เลยประมาณห้าสิบหกสิบคนได้
เอออะไร
เหมา
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมาเครื่องบิน ไปเลยครับ
อืม แสดงว่าผลงานปีนี้ปังมากก็คือเหมาเลย
ใช่ครับผมก็
คนเหมาเป็นพี่โทหรือเปล่า
ไม่ครับผมครอบครัวเขาครับ
อ่ะโอเคให้พูดถึงแฟนแบบปีนี้ support กันอย่างเต็มที่มาก
ครับผมอ๋ออุ้ยอันนี้ก็ใกล้จะจบดีแล้วแบบก็ขอมา recap หน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในปีนี้
ค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยคือ ก็เริ่มต้นปีมาก็คือแบบปีกี่หมื่นฟ้าเลยครับผมก็ พี่พี่ทุกคนแบบพี่พี่แฟนทุกคนคือน่ารักมากๆแล้วก็แบบคอย support กี่หมื่นฟ้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อแบบโทมัสก้องหรือว่าแบบอูเซฟตีดีปอแล้วก็แบบน้องแพทจีแล้วก็แบบ cast ทุกคนเอ้ยอินด้วยแล้วก็แบบ cast ทุกคนที่ ร่วมงานในกี่หมื่นฟ้าครับก็แบบขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับที่คอย support แล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอยู่ตลอดแล้วก็แบบอุ้ยมาหาเราใน busking อย่างนี้บ้างแล้วก็ เออรู้สึกว่าแบบ โหเวลามันผ่านไปนานมากเลย ตั้งแต่แบบถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะหนึ่งปีตั้งแต่ busking ครั้งแรก ก็ดีใจมากๆเลยครับที่อ่ากี่หมื่นฟ้านั้นทำให้เราได้มาทำความรู้จักกัน แล้วก็แบบได้มาใช้เวลาอยู่ในโซนของกี่หมื่นฟ้าครับแล้วก็แบบหลังจากนั้นมาก็จะมีเป็น fan meeting ใช่ fan meeting fan meeting ของโทมัสก้องอูเซฟแล้วก็กี่หมื่นฟ้าด้วยแหละครับก็ คือแบบเป็นอะไรที่ใหม่ๆมากเพราะว่าพวกพวกผมไม่เคยทำ fan meeting มาก่อน ก็คือแบบวิ่งงานใหญ่มากทำ fan meeting กี่หมื่นฟ้าที่ไทยผมจำได้เลยเป็น เมษาวันที่หก เพราะว่ามันใกล้จะวันเกิดด้วย ก็คือแบบโหทุกอย่างแบบใส่แบบจัดเต็มมากแบบสุดๆไปเลย ก็แบบได้ยินเสียงพี่ๆกรี๊ดก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยเราแบบคุ้มแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วครับผมก็หวังว่าพี่ๆทุกคนแบบจะ enjoy กับ fan meeting ของเราด้วยครับแล้วก็ ถัดมาก็คือเป็น fan meeting กับ fansign ของแบบโทมัสก้องอูเซฟพีดีปอเนาะที่ไปต่างประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อญี่ปุ่นของยี่หมื่นฟ้าของเกาหลีแล้วก็ โอ้หลาย ๆ ที่เลยครับผมเวียดนามอะไรพวกนี้ด้วยที่จีนอะไรครับ ก็ รู้สึกว่าแบบเปิดโลกมากเพราะว่า ผมอะไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเท่าไหร่ ครับก็แบบได้ไปเห็นเอ่อ culture แล้วก็แบบได้ไปเจอกับพี่ๆเอ่อหลาย ๆ เชื้อชาติเลยครับ ก็ เป็นอะไรที่ ผมได้รับประสบการณ์ใหม่ๆมาว่าแบบอุ้ยมันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แล้วแบบที่สำคัญเลยคือ ได้ลองอาหารอร่อยมาก แบบอาหารกับแต่ละชาติคืออร่อยมากส่วนตัวผมผมเป็นคนที่ชอบกินอาหารแบบต่างชาติอยู่แล้วครับก็รู้สึกว่าแบบ enjoy มากเลยแบบแล้วก็บอกเอ้ยพี่โทกินให้หน่อยอย่างนี้พี่ก็เต็มใจให้ เต็มใจกินครับอร่อยมาก แล้วก็แบบมาถึงตรงนี้แล้ว ปลายปีแล้วครับก็ เอ่อใกล้จะจบแล้วก็ขอให้แบบ เอ่อสองพันยี่สิบห้า นี้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่ทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ทุกคนที่เอ่อได้มาทำความรู้จักกับโทมัสก้อง แล้วก็แบบเอ่อพี่ๆหลาย ๆ คนที่อยู่ในดูมันดีด้วยเอ่อรู้สึกว่าแบบมันเป็นเวลาที่ ดีสำหรับพวกเรามากๆเลยครับ แล้วก็แบบ อืม ได้มาทำความรู้จักได้มาแบบ support พวกเรา แล้วก็มีแบบหลายๆ moment ที่เราแบบได้แชร์กันเยอะมากๆเลยครับผมก็หวังว่าแบบปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะครับผมก็อย่าเพิ่งทิ้งผมนะสองพันยี่สิบหกอย่าทิ้งผมนะครับ
โอเคนะคะ แล้วก็คำถามที่เรา